ไปดูปฏิบัติการกวาดล้างการโจรกรรมรถยนต์ลักลอบส่งขายข้ามประเทศกันหน่อย หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 ค่ะ เขาสนธิกำลังบุกยึดรถยนต์เตรียมลักลอบส่งข้ามประเทศ อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 โดยกองร้อยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 กองกำลังสุรนารีนะคะ ได้สนธิกำลังร่วมกับหน่วยเรือรักษาความสงบตามลำน้ำโขงเขตอุบลราชธานี หมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 2273 ฝ่ายปกครองอำเภอชานุมาน ตำรวจสภ.ชานุมาน แล้วก็หน่วยงานฝ่ายความมั่นคงที่เกี่ยวข้อง ไปตรวจยึดรถยนต์ค่ะ จอดทิ้งไว้อยู่ 2 คัน แล้วพอไปตรวจสอบ 2 คันนี้เนี่ย เหมือนว่าเตรียมจะลักลอบส่งข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านทางแม่น้ำโขง บริเวณสวนกล้วยแล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำโขงทางทิศใต้บ้านโคกสารท่า ตำบลโคกสารอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจพบก็ไปตรวจยึดรถยนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะนำของกลางเนี่ยไปส่งมอบกับพนักงานสอบสวนสภ.ชานุมาน เพื่อทำบันทึกตรวจยึดและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแหมเสียดายไปตรวจเนี่ยเจอแต่รถอย่างเดียวไม่เจอตัวผู้กระทำความผิดในครั้งนี้ค่ะ